เอาตรวจผิดแล้วไม่มีการบอกคนไข้เลยเหรอ จะไม่บอกจะไม่คิดจะบอกเขาหน่อยเลยเหรอ หรือว่าเห็นว่าเขาไม่สมควรได้รับการบอก หรือเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าเป็นตาสีตาสาที่เขาเข้าไปรักษา เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะถามเลยเหรอว่าทำไมถึงรักษากับเขาแบบนี้
สวัสดีครับ พบกับประเด็นข่าวร้อนในโซเชียลวันนี้ครับ เรื่องราวอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับผู้ที่ต้องไปโรงพยาบาล เมื่อหญิงสาวรายหนึ่งซึ่งเธอเป็นพยาบาลด้วย ได้อัดคลิปวิดีโอเล่าประสบการณ์สุดงงและน่าตกใจ หลังจากป่วยหนักไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แต่กลับถูกวินิจฉัยสับสน จนไม่รู้ว่ายาที่ได้มานั้นเป็นของใครกันแน่ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหญิงสาวรายนี้มีอาการป่วยหนัก ลักษณะคล้ายไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เธอจึงตัดสินใจเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่อยู่ในเครือข่ายประกันสังคมของเธอ เมื่อไปถึง เธอได้พบกับแพทย์ท่านแรก ขอเรียกว่าแพทย์กอ ซึ่งหลังจากซักถามอาการและตรวจร่างกายแล้ว แพทย์กอวินิจฉัยว่าอาการของเธอน่าเป็นห่วง และสมควรที่จะต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล หรือ admit จากนั้นจึงให้เธอออกไปรอเพื่อทำเรื่องเข้าพักรักษาตัว แต่ในระหว่างที่กำลังรอเรื่อง admit อยู่นั่นเองครับ จู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่มาเรียกชื่อของเธออีกครั้ง แต่คราวนี้ให้เข้าไปพบแพทย์อีกท่านหนึ่ง ขอเรียกว่าแพทย์ขอ ซึ่งสร้างความสับสนให้กับเธอเป็นอย่างมาก เมื่อเข้าไปพบแพทย์ขอ ทุกอย่างกลับตาลปัตรครับ แพทย์ท่านนี้กลับบอกว่าอาการของเธอไม่ได้รุนแรงอะไร สามารถรับยากลับไปทานที่บ้านได้ ไม่จำเป็นต้อง admit ทำให้คนไข้ถึงกับงงว่า เหตุใดแพทย์ทั้งสองท่านจึงมีความเห็นในการรักษาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ด้วยความที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เธอจึงเกิดความสงสัย และตัดสินใจเดินไปสอบถามที่เคาน์เตอร์พยาบาลว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คำตอบที่ได้รับกลับยิ่งสร้างความน่าตกใจมากขึ้นไปอีกครับ เจ้าหน้าที่พยาบาลได้แจ้งกับเธอว่า คุณหมอตรวจผิดคนค่ะ โดยอธิบายว่าแพทย์กอท่านแรกนั้น จริง ๆ แล้วต้องตรวจคนไข้อีกรายที่มีอาการเป็นผื่นแต่เกิดการเรียกชื่อสลับดังเนื่องจากชื่อคล้ายกันมาก ประเด็นนี้ทำให้เธอตกใจและโกรธมากครับ เธอตั้งคำถามว่าเหตุใดความผิดพลาดที่ร้ายแรงขนาดนี้ จึงไม่มีใครแจ้งให้เธอทราบเลยหากเธอไม่เอะใจและถามขึ้นมา ก็คงรับยาและกลับบ้านไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าเกิดการวินิจฉัยที่ผิดพลาดขึ้น เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ เมื่อเธอขอพบผู้จัดการหรือหัวหน้างานเพื่อพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นคำอธิบายกลับพลิกไปอีกทาง โดยหัวหน้างานคนดังกล่าวกลับบอกว่าแพทย์กอท่านแรกตรวจถูกต้องแล้ว แต่เป็นแพทย์ขอท่านที่สองต่างหากที่ตรวจผิดคน สถานการณ์ที่ข้อมูลสลับไปมานี้ทำให้เธอหมดความเชื่อมั่นในกระบวนการรักษาของโรงพยาบาลโดยสิ้นเชิง เธอไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่า ยาที่ทางโรงพยาบาลกำลังจะจ่ายให้เธอนั้น เป็นยาที่สั่งจ่ายโดยแพทย์ท่านไหน และตรงกับอาการป่วยที่แท้จริงของเธอหรือไม่ สุดท้ายด้วยความกังวลเรื่องความปลอดภัย เธอจึงตัดสินใจปฏิเสธการรักษา และไม่รับยาจากโรงพยาบาลแห่งนั้น และได้เดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งแพทย์ก็ได้วินิจฉัยให้เธอ admit ทันที ซึ่งเป็นการยืนยันว่าอาการป่วยของเธอรุนแรงจริง ๆ หญิงสาวผู้เสียหายได้ทิ้งท้ายไว้เป็นอุทาหรณ์ว่า ขณะเธอเป็นพยาบาลยังเจอเหตุการณ์เช่นนี้ แล้วถ้าเป็นคนไข้ทั่วไปที่ไม่มีความรู้ทางการแพทย์จะทำอย่างไร อาจรับยาที่ไม่ใช่ของตัวเองไปทานโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ ขณะนี้เรื่องราวดังกล่าวกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ และสังคมกำลังรอคำชี้แจงถึงมาตรฐานการรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลดังกล่าวต่อไปครับ นี่คืออีกหนึ่งเสียงสะท้อนที่ย้ำเตือนถึงความสำคัญของความถูกต้อง และโปร่งใสในระบบสาธารณสุขครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาว่าด้วยเรื่องการที่สุดแปลกมากคือเราอะป่วยเราไปหาหมอแล้วหมอวินิจฉัยผิดคนแล้วหมอ identify คนไข้ก็ผิดแล้วก็ต้องตรวจกับ2หมอด้วยคืองงมากสถานการณ์คือวุ่นวายงงไปหมดเราป่วยคือเราอะไม่ได้อยากจะป่วยหรอกนะแต่ว่าพอดีว่าเราป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่และเราก็เลือกโรงพยาบาลที่จะไปรักษาก็คือโรงพยาบาลที่เราทำประกันสังคมร่วมด้วยเราเลือกโรงพยาบาลนี้เพราะว่าเราคิดว่ามีประกันสังคมจะได้เซฟค่าใช้จ่ายของเราเราก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลนี้ ตอนที่เราไปอ่ะเราไปหอผู้ป่วยนอกเนาะ หรือหอผู้ป่วย OPD เราไปเขาก็ดูแลอย่างดีนะ แจ้งได้ว่าขึ้นไปชั้นนี้ยังไงจัดการให้เราหมดแต่พอเราไปรออยู่หน้าห้องที่จะรอพบแพทย์ พอเรารอไปสักพักหนึ่งมี PN น่าจะเป็นผู้ช่วยเขาเดินมาเรียกชื่อเราว่าคนไข้คนนี้เชิญห้องนี้ค่ะหรือเป็นพยาบาลเราก็ไม่รู้เพราะว่าตอนที่เราดูเรามึนหัวเราไม่ได้ดูขีดบนหัวเนาะว่าเป็นพยาบาลหรือเป็น PN พอเขาเรียกเราว่าคนไข้ชื่อนี้ เชิญเข้าห้องนี้ค่ะ คนพบแพทย์คนนี้ค่ะเราก็เลยเดินตามเขาไปแล้วไปพบแพทย์คนนี้แพทย์คนนี้คือขอแทนชื่อว่าเป็นแพทย์กอไก่เนาะพอเราไปเจอแพทย์กอไก่แพทย์กอไก่วินิจฉัยโรคเราวินิจฉัยตัวเราแล้วก็วินิจฉัยการฟังปอดทุกอย่างนะแล้วเขาก็แจ้งเราว่าคนไข้เป็นน่าจะอาการเข้า เขาเรียกว่าเข้าขั้นเป็นฟลูและเราก็เลยแจ้งเขาไปว่าเราอะตรวจฟลูมาแล้วเราเป็นฟลู A เราตรวจที่บ้านมาแล้วเรามีอาการหนาวสั่นมากเลยปวดหัวอ่อนเพลียตัวเพลียเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมาหาหมอแล้วคนไข้ คุณหมอบอกว่าคนไข้คะแล้วถ้าอย่างเงี้ย คนไข้ admit ไหมอาการแบบประมาณเนี้ยถ้า admit ก็ได้นะเดี๋ยวหมอทำเรื่อง admit ให้แล้วเราก็เลยแจ้งคุณหมอไปว่ายังไงก็ได้ค่ะแล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมอเลยแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวให้ admit แล้วเราบอกคุณหมอว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อยาก admit นะแต่ว่าเรากลัวเดี๋ยวอาการเราจะเป็นเหมือนเมื่อคืนแล้วเรานอนไม่หลับเพราะว่ามันหนาวมากแล้วมันรู้สึกว่าปวดหัวปวดตาตาร้อน เราแจ้งแบบนี้ไปให้แพทย์ใช่ไหมแล้วแพทย์หมอก็เลยบอกว่าหมอกอไก่ก็เลยบอกว่า โอเคถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวให้ admit นะเดี๋ยวให้ประกันคุยเรื่อง เข้าพัก admit ให้นะคะคนไข้เดี๋ยวคนไข้ไปรออยู่ข้างนอกได้เลยแล้วเดี๋ยวหมอจะสั่งยาพวกที่ใช้สำหรับฟลูเอให้ด้วยแล้วคนไข้เป็นนั่งข้างนอกรอนะเราก็เลยเดินออกมานั่งข้างนอกรอแป๊บหนึ่งประกันก็มาคุยกับเราประกันเข้ามาคุยแล้วประกันก็แจ้งว่าคนไข้คะเดี๋ยวทางเราอ่ะจะขอใช้ประกันกลุ่มของคนไข้ก่อนนะคะในวงเงิน 50,000 บาทแล้วหลังจากนั้นถ้าเกินจำนวนเงินนี้เราจะค่อยใช้ประกันสังคมนะเดี๋ยวคนไข้ฝากเซ็นใบให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีใบมาให้เซ็นนะคะแล้วก็แจ้งรายละเอียดให้เราเสร็จ ประกันก็ลุกไปแล้วเราก็เข้าใจว่าเดี๋ยวคงมีประกันเข้ามาให้เราเซ็นเองแหละเราก็นั่งตรงนี้รอพอเรานั่งรอแป๊บนึงก็ไม่มีใครมาแต่จู่ๆกลับมีพยาบาลอีกคนนึงเรียกชื่อว่า คนไข้คะชื่อนี้ใช่ไหมคะคนไข้ชื่อนี้เชิญห้องนี้ค่ะเราก็เลยเดินมาแล้วก็ลุกขึ้นแล้วเราก็เดินมาตามเขาไปเราเดินตามเขาไปจู่ๆไปเข้าห้องตรวจอีกห้องนึง แล้วหมอพูดว่าอะไรรู้ไหม สวัสดีครับเชิญนั่งครับเราก็สวัสดีค่ะเราก็นั่งพอเรานั่งปุ๊บหมอก็ตรวจเราแล้วหมอก็บอกว่าอ๋ออันนี้ไม่สบายเป็นฟลูเอเหรอ เป็นอาการยังไงเราก็เลยเล่าอาการใหม่ให้หมอฟังเล่าเสร็จหมอก็เลยบอกว่าอ๋ออาการไม่ได้รุนแรงนี่ถ้างั้นเอายาแล้วกลับไปนอนที่บ้านนะกลับไปพักฟื้นที่บ้านเอายาแล้วก็กลับไปกินเดี๋ยวก็ดีขึ้นไม่มียาตัวไหนอะที่กินแล้วหายทันทีหรอกนะเราก็เลยบอกหมอไปว่าหมอคะคือหนูกลัวเดี๋ยวหนูจะเป็นไข้หนาวสั่นเหมือนเมื่อคืนแล้วมันนอนไม่ได้ทั้งคืนเลยค่ะหนู ยังไงก็ได้ถ้าคุณหมอจะให้ยาหนูกลับบ้านอะยังไงก็ได้ค่ะแล้วก็คุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมสั่งยาให้อยู่ในจำนวนเงินของคุณแล้วก็อยู่ในวงเงินของคุณแล้วก็คุณก็เอายาแล้วก็คุณก็กลับบ้านเนาะแล้วก็หมอเราก็เลยแบบงงอยู่เราก็เลยตอบว่าโอเคได้ค่ะคุณหมอแล้วเราก็เลยลุกขึ้นมาแล้วเราก็ออกไปข้างนอกใช่ไหมเราออกไปรอข้างนอกหมอบอกว่ารอข้างนอกค่ะเราออกมารอข้างนอกแล้วเราก็เดินงงๆมาแล้วพยาบาลก็บอกว่าเดี๋ยวเชิญฝั่งด้านนู้นเลยค่ะคือไปด้านการเงินเลยแล้วเราก็เดินไปตรงที่ด้านการเงินแล้วเราก็ไปนั่งรอแล้วอยู่ๆการเงินก็เรียกจะถึงคิวเรียกชื่อเราใช่ไหม แต่เราอะคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องมีสองหมอตรวจเราอะทำไมหมอคนแรกตรวจแล้วหมอกอไก่ตรวจเสร็จแล้วหมอผู้หญิงกอไก่ตรวจเสร็จแล้วแล้วทำไมถึงต้องมีหมอขอไข่ที่เป็นผู้ชายมาตรวจทุกคนงงใช่ไหมว่าทำไมอยู่ๆถึงมีสองหมอสองคนอะที่ต้องมาตรวจเรา แล้วเราก็เลยแบบเดินงงไปถามตรงที่เคาน์เตอร์ว่า โทษนะคะ ทำไมเมื่อกี้ถึงมีสองหมอตรวจหนูเหรอคะคือเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องมีสองหมอต้องมีอาจารย์หมอตรวจเพิ่มอีกคนนึงเหรอคะอาจารย์ตรวจคนนึงแล้วต้องมีอาจารย์อีกคนนึงตรวจซ้ำเหรอคะทำไมดุลพินิจของอาจารย์สองคนถึงไม่เหมือนกันคะ แล้วเราทีนี้เราก็แจ้งถามเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็เลยแจ้งเราว่าสักครู่นะคะเดี๋ยวให้พยาบาลมาคุยค่ะ เราก็รอเราก็เลยไปนั่งรอใช่ไหมแล้วการเงินอ่ะก็เรียกชื่อเราให้ไปเซ็นจ่ายเงินแล้วเราก็ลุกขึ้นไปตรงที่การเงินแล้วเราก็เลยแจ้งเขาไปว่าโอเคค่ะยังไม่สะดวกที่จะเซ็นจ่ายเงินที่นี่นะคะขอฟังก่อนว่าเมื่อกี้ทำไมถึงต้องมีสองหมอตรวจแล้วทำไมดุลพินิจของหมอแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วฉันจะได้รับยาที่ถูกต้องใช่ไหมแล้วฉันก็เลยไปถามฉันก็เลยไม่เซ็นใช่ไหมแล้วฉันก็มานั่งรอแป๊บนึงแล้วเขาก็ยังไม่มาเขาไปนานมากอะพยาบาลคนเคาน์เตอร์บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาใช่ไหมแล้วพยาบาลเคาน์เตอร์ก็เดินมาหาฉันแล้วก็มาบอกกับฉันว่า คนไข้มารีใช่ไหมคนไข้คนนี้ใช่ไหมคะแล้วฉันก็ว่าใช่ค่ะแล้วเขาก็ว่าอ๋อคนไข้คะเมื่อกี้คุณหมอตรวจผิดคนค่ะบอกว่าคุณหมอตรวจผิดคนค่ะคนไข้คนแรกที่เข้าไปครั้งคนไข้ที่ไปหาหมอคนแรกอ่ะหมอกอไก่อ่ะจะต้องตรวจหมอต้องตรวจคนไข้ที่เป็นผื่นค่ะ แล้วฉันก็เลยบอกว่าฮะหมอกอไก่ต้องตรวจคนที่เป็นผื่นเหรอ แล้วฉันไม่ได้เป็นผื่นอ่ะแล้วหมอกอไก่ต้องตรวจคนเป็นผื่นใช่ไหมแล้วเขาบอกใช่ค่ะหมอกอไก่อ่ะเรียกคนที่ชื่อคล้ายกับคนไข้ค่ะคนนั้นเขาชื่อว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่คนไข้ชื่อมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วฉันก็เลยบอกว่าอ้าว จริงเหรอ แล้วทำไมในอาการที่คุณหมอกอไก่บอกอ่ะมันเป็นอาการของฉันล่ะ ชีพจรหรือว่าเพาอะไรพวกนี้ก็เป็นของฉันหมดเลยนะ แล้วทำไมถึงเป็นของ คนไข้อีกคนนึง คือแบบ งงมากอะว่าทำไมถึงมีการตรวจผิดคน แล้วฉันก็เลยถามเขาไปว่าตรวจผิดคนจริงเหรอ แล้วเขาบอกใช่ แล้วเขาก็อธิบายให้ฉันซ้ำๆว่าคนไข้เข้าใจไหมคะว่าตรวจผิดคน แล้วเขาอะน่าจะอยากให้ฉันอะรับๆจบๆไปแล้วก็กลับบ้านไปมั้ง แล้วฉันก็เลยบอกเขาว่าไม่ถ้าตรวจผิดคนอะ identify คนไข้ผิดคนอะมันร้ายแรงมากเลยนะ แล้วทำไมไม่เห็นมีใครแจ้งฉันเลยล่ะว่าตรวจผิดคน แล้วตรวจฉันผิดหรือตรวจเขาผิดก็ไม่แจ้งเลย แล้วเขาก็บอกว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าก็ผิดคนไงคะคนไข้ ก็ผิดคนนะคะคุณหมอตรวจคนที่ชื่อนี้ค่ะ อธิบายซ้ำให้ฉัน แล้วฉันก็เลยบอกว่า ถ้างั้นน่ะ คุณไปเรียกใครก็ได้ที่คุยได้มากกว่าคุณมาคุยได้ไหม เพราะว่าฉันก็เป็นพยาบาลเหมือนกันนะ การ identify คนไข้ผิดคนเนี่ยมันร้ายแรงมากนะ แล้วคุณก็ไม่แจ้งกับเขาด้วยว่าตรวจผิดคน ถ้าคุณแจ้งอ่ะแล้วอธิบายว่าทำไมถึงตรวจรอบสองอ่ะ เราจะไม่สงสัยเลย แต่เนี่ยคุณปล่อยผ่าน แล้วคุณกำลังจะทำให้มันแบบว่าเออผ่านไปที ให้มันผ่านผ่านไปแล้วให้มันจบๆหรอ หรือยังไงทำไมถึงไม่แจ้ง แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะไปเรียกคนอื่นมาคุย ฉันก็เลยคิดว่าการที่เขาทำตัวฉันเองนะที่คิดว่าการที่เขาทำแบบเนี้ยคือเขากำลังปกปิดข้อมูลที่เป็นข้อมูลผิดที่ตรวจเราผิด แล้วไม่ยอมบอกความจริง แล้วก็ไม่บอกเหตุผลด้วย บอกแค่ว่าตรวจผิดแค่นั้น หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา พยาบาลแจ้งว่าคุณหมอเขาตรวจคนไข้ผิดคน คือไม่ได้แจ้งเรานะณที่ตรวจแต่มาแจ้งเราตอนที่เราจะจ่ายเงินแล้วกลับบ้าน ว่าตรวจผิดคนค่ะ แล้วเราก็เลยงงมาก คือถ้าเราไม่ถามเราจะไม่รู้เลยว่าหมอตรวจผิดคนแล้วไม่แจ้งเรา แล้วพยาบาลแจ้งว่าหมอคนแรกตรวจผิดคนที่สองอ่ะเลยเรียกให้ไปตรวจใหม่ เราก็เลยงงว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เห็นบอกเราเลยล่ะ เราแล้วหลังจากที่เราคุยกับเขาเสร็จเราก็เลยได้ไปคุยกับ supervisor เขาใช่ไหมแล้ว supervisor ของเขาก็เลยมาคุยกับเรา เขาก็เลยแจ้งกับเราว่าเออเนี่ยคนหมอคนแรกอะตรวจถูกแล้ว แล้วคนหมอคนที่สองอะตรวจผิด มันกลับกันกับพยาบาลที่เมื่อกี้พูดเลย ทุกคนจากที่ supervisor พูดอะมันคนละเรื่องกับเมื่อกี้พยาบาลพูดเลย แล้วแจ้งเราว่าเออคนหมอคนแรกอะ ตรวจถูกแล้วนะ คนที่สองอะเขาตรวจผิด เพราะว่าจริงๆเขาจะต้องไปตรวจคนที่ชื่อนี้ แล้วเขาเป็นผื่น แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น พยาบาลคนนั้นพูดว่าอะไร แล้วพอเล่าเสร็จเราก็เลยบอกว่าอ้าวเราไม่แน่ใจนะ แต่ไม่เห็นมีใครแจ้งเราเลยว่าตรวจผิด ถ้าหมอ identify คนไข้ผิดอะไม่มีการแจ้งคนไข้เลยเหรอ แล้วจะให้คนไข้กลับบ้านแบบนี้เลยใช่ไหม แล้วไม่อธิบายอะไรเลยเหรอ แล้วยาที่ได้กลับไปบ้านอ่ะจะถูกไหมว่าเป็นยาอะไร แล้วจะต้องไปกินอยู่ที่บ้านนะ อาการก็คือเรารู้ตัวเราอะว่าอาการเราเป็นยังไง ว่าอาการเรารุนแรงแค่ไหนหรือว่าไม่รุนแรง เราก็เลยบอกเขาไปว่าเออเราไม่ค่อยสะดวกใจอะคือเหตุผลที่เขาให้มาให้เราอะมันฟังไม่ขึ้นทุกคน แล้วเราก็เลยบอกว่ามันเหมือนกลับกรอกอะเหมือนกลับไปกลับมาเดี๋ยวบอกคนนี้ตรวจผิดเดี๋ยวบอกคนนั้นตรวจผิด แล้วเขาก็บอกว่าเออถ้างั้นเขาขอโทษ แล้วเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราขอชื่อหมอสองคนที่ตรวจเราได้ไหมเพราะเรารู้สึกไม่สบายใจเลย เพราะว่าถ้าคุณตรวจเราผิดอะทำไมคุณถึงไม่แจ้งเราเลยล่ะ คุณถึงปล่อยให้เราเป็นแบบนี้แล้วจะให้เรากลับบ้านเหรอ ถ้าเราไม่บอกว่าเราเป็นพยาบาลอะคุณจะให้เรากลับบ้านแบบนี้เลยใช่ไหม ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปอะคุณจะปล่อยผ่านเลยเหรอ คุณจะไม่บอกเขาสักหน่อยเหรอว่าเขาเกิดอะไรขึ้น เพราะโรงพยาบาลคุณก็ไม่ใช่โรงพยาบาลรัฐบาลนะ คุณก็เป็นโรงพยาบาลเอกชน ถึงเป็นรัฐบาลคุณก็ไม่ควรทำแบบนี้ คือมันสองมาตรฐานหรือเปล่า หรือเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็บอกได้แต่ว่าขอโทษค่ะเดี๋ยวจะสอบถามให้อีกทีนึงนะคะแล้วเดี๋ยววันจันทร์จะแจ้งไปค่ะเราก็เลยบอกเขาไปว่าเออเราไม่สบายใจนะยังไงอ่ะอยากให้เขาอ่ะเออจัดการเรื่องตรงนี้ให้เราด้วยแล้วพอทีนี้เขาก็คุยกับเขาเสร็จใช่ไหมไปยืนรอข้างนอกไปนั่งรอข้างนอกแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวคนไข้รับยาแล้วกลับบ้านได้แล้วเราก็เลยถามเขาไปว่าแล้วยาที่เรารับอ่ะเป็นหมอคนแรกที่จ่ายให้เราหรือหมอคนที่สองที่จ่ายให้เราแล้วเขาให้คำตอบไม่ได้ว่าหมอคนไหนจ่ายยาให้เราแล้วเราก็เลยสับสนว่าเมื่อกี้พยาบาลบอกคนแรกตรวจผิดก็เลยให้ไปตรวจกับคนที่สองแต่พอ supervisor เขามาบอกคนแรกตรวจถูกแล้วแต่คนที่สองอ่ะตรวจผิดเราก็เลยบอกเขาว่าเออแบบนี้เราขอไม่รักษาเลยได้ไหมเราขอปฏิเสธการรักษาเลยได้ไหมเพราะว่าเรากลัวที่จะเอายากลับไปกินเพราะเราไม่รู้ว่าหมอคนไหนจ่ายยาให้เราแล้วเขาบอกเราว่าถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวให้เข้าไปหาหมอใหม่ได้ไหมให้ไปตรวจใหม่ได้ไหมให้ไปวินิจฉัยใหม่ได้ไหมเราก็เลยบอกเขาไปว่าเราไม่สะดวกใจเพราะเรากลัวขนาดตรงเนี้ยเขายังให้เหตุผลกับเราไม่ได้เลยว่าสรุปคนไหนตรวจถูกตรวจผิดเพราะคนแรกเขาก็เรียกชื่อเราเราก็เข้าไปทุกคนเข้าใจไหมเขาเรียกชื่อแล้วพอเราเข้าไปถึงข้างในอ่ะเขาตรวจเราหมดแล้วอ่ะแล้วอาการใน chart medical record อ่ะมันก็เป็นชื่อเรา แล้วทำไมถึงเรียกรอบที่สองอ่ะพอเรียกรอบที่สองก็ให้เหตุผลแบบเข้าไปตรวจแล้วก็ให้ยากลับบ้านแล้วทำไมถึงไม่บอกเราล่ะว่าคนแรกตรวจผิดก็เลยเรียกไปตรวจคนที่สองแล้วทำไมจู่ๆถึงให้เราอ่ะจะเอายาแล้วก็กลับบ้านเลยแล้วพอเราสอบถามว่าทำไมถึงตรวจสองหมอพยาบาลก็ยังมาชักสีหน้าใส่แล้วยังมาบอกว่าเอาคนไข้คะคนไข้เข้าใจไหมคะว่าคุณหมอเขาตรวจผิดคนค่ะเขาแค่ตรวจผิดคน เพราะว่าคนแรกเขาชื่อวาจุดๆๆแต่คนไข้ชื่อมาจุดๆๆมันชื่อคล้ายกันค่ะแล้วเราก็เลยบอกว่าเอาตรวจผิดเราไม่มีการบอกคนไข้เลยเหรอจะไม่บอกจะไม่คิดจะบอกเขาหน่อยเลยเหรอหรือว่าเห็นว่าเขาไม่สมควรได้รับการบอก หรือเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเป็นตาสีตาสาที่เขาเข้าไปรักษาเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะถามเลยเหรอว่าทำไมถึงรักษากับเขาแบบนี้ ทำไมถึงไม่ชี้แจงหน่อยว่าทำไมต้องตรวจสองหมอหรือตรวจผิดหรือเกิดอะไรผิดพลาดในการที่ตรวจเขาถ้าเกิดอะไรที่ผิดพลาดในการตรวจเขาอะแจ้งเขาหน่อยก็ได้คือเมื่อวานอะป่วยมากก็เลยไปหาหมอแต่โชคดีที่ว่าฉันปฏิเสธการรักษาที่นั่นแล้วฉันไปรักษาอีกที่นึงคุณหมอเขาก็เห็นว่าเออโอเคอาการมันรุนแรงนะให้ admit นะฉันก็เลยได้ admit กับอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่เป็นของเอกชนที่ไม่ใช่เอกชนในประกันสังคมของตัวฉันฉันก็เลยเลือกอีกที่นึง คือบางครั้งอ่ะเราก็ไว้ใจกับการส่งประกันสังคมเนาะแล้วคิดว่าเออเลือกโรงพยาบาลที่อยู่ในประกันสังคมเป็นเอกชนด้วยคงจะดีมากๆเพราะว่าเราก็มีประกันสังคมอ่ะเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากเออถึงแม้มีมันเกินแต่ก็เกินมาไม่มากอ่ะทุกคนที่ส่งประกันสังคมต้องคิดเหมือนฉันแน่นอนต้องหาข้อมูลมาเหมือนฉันแน่นอนถึงไม่ 100% มันก็มีแค่ 70% ที่ต้องคิดต้องเป็นกังวลในเรื่องนี้ คือ เป็นอุทาหรณ์ที่แปลกมากแล้วพอ supervisor เขาก็บอกฉันว่าเดี๋ยวเขาจะส่งรายละเอียดสถานการณ์เหตุการณ์มาให้ฉันอ่านอีกทีนึงนะแล้วฉันก็เลยบอกเขาว่าเขาสรุปให้ฉันไม่ได้อะว่าหมอคนไหนอะตรวจฉันผิดงั้นฉันขอแบบเป็น paper มาได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันเพราะฉันไม่เข้าใจเพราะตอนนี้ฉันปวดหัวฉันฟังเขาพูดแล้วฉันไม่รู้เรื่อง เพราะตอนนี้ฉันไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าเขาพูดกลับกอกไปไปมาๆแล้วฉันงง แล้วคือคนไหนตรวจฉันผิดกันแน่คือเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วไม่อยากให้ทุกคนต้องไปเจอที่โรงพยาบาลแล้วถ้าคิดดูว่าถ้าไม่ใช่พยาบาลแล้วไปเจอแบบเนี้ย จะทำยังไง แล้วประโยคนึง peak มากที่ supervisor ถามฉันว่าโทษนะคะ เป็นพยาบาลที่ไหนเหรอคะ คือทำไมต้องถามอะว่าเป็นพยาบาลที่ไหนอะทำไมคุณถึงไม่ถามว่าหมอเขาตรวจฉันยังไงทำไมถึงตรวจผิด แล้วพยาบาลหน้าเคาน์เตอร์อะเรียกยังไงทำไมถึงเรียกผิด เรียกผิดจริงเหรอ เรียกผิดจริงเหรอ มันเป็นชื่อฉันนะ ฉันได้ยินเต็มเลยว่าเป็นชื่อฉัน เพราะว่าฉันยังต้องหันไปมองเขาแล้วเขาก็ยังเรียกชื่อฉันสองครั้งอะฉันถึงลุกไปอะแล้วจู่ๆจะมาบอกว่าเรียกผิดคน เป็นไปไม่ได้ แล้วถ้าเรียกผิดคนในชาร์ตอะทุกคน มันจะผิดได้ยังไง paper ที่คุณหมออ่านอะทำไมถึงผิดอะ record vital sign ทุกอย่างอะทำไมเป็นของฉันล่ะ คนที่สองมันก็เป็นของฉัน แล้วสรุปคนไหนตรวจผิด เขายังให้เหตุผลไม่ได้เลยว่าคนไหนตรวจผิด แล้วเขาก็โกหกไปว่า คนไข้ที่ชื่อว่าวาเนี่ยเขาก็มานะ เขาก็มา complain เหมือนกัน แล้วฉันก็เลยบอกเขาไปว่า วาเขาจะมา complain ได้ยังไง เพราะฉันก็ยืนอยู่ตรงนั้นอะฉันไม่เห็นมีใครมา complain เลย แล้วเขาจะบอกว่าตรวจคนไข้ผิดแล้วคนไข้มายืน complain คนนึงแล้วก็กลับบ้านไปแล้ว แล้วฉันก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ฉันก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะ คนไข้อีกคนนึงเขาจะมาบอกว่าตรวจผิดแล้วก็กลับบ้าน เป็นไปได้ยังไง งง